ให้เราเข้าใจธรรมชาติเนี้ยตามความเป็นจริงว่าธรรมชาติเหล่านี้ มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา อันเนี้ยถึงจะแก้ได้ จะถึงจะเป็นเหตุให้ล้มอกุศลมูลได้ และจริงๆเราก็ต้องล้มกุศลมูลด้วยเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นเหตุให้เราไปเกิดในภพที่เป็นกุศลเนี่ย พาเราไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมอีกอ่ะ นะ เทวดาพรหมที่เรา ไหว้ไหว้กันเนี่ยเราก็เคยเกิดเคยเป็นกันมาแล้วไงนะทุกคนแหละเคยเกิดเป็นเทวดา นะเป็นพรหม เคยเกิดทั้งในทุกขติ นะผู้เจ้าบอกพวกเราเนี่ยเคยเป็นสัตว์นรกเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัย เป็นมนุษย์เป็นเทวดากามภพเป็นพรหมเป็นกันมาแล้วนะ <coughs> ให้เรามีสรณะให้ถูกต้องคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพระพุทธเจ้าบุคคลผู้เลิศพระธรรม คือธรรมะที่เลิศที่ออกจากพระโอษฐ์พระศาสดา นะ พระสงฆ์นะสงฆ์สาวกคือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบ อันนี้พระองค์จัดเป็นคณะที่เลิศ ดังนั้นเมื่อเราสังเกต จิตของเราเนี่ย ถ้าเรา อยู่กับกุศลเกิดกับเกิดกุศลเรื่อยๆ พุทธเจ้าก็ให้เสพคบอยู่กับกุศลนั่นแหละ นะ ก็ให้อยู่ตรงนั้นได้ แต่ถ้า อกุศล เราทำเกิดเพราะอกุศลมูลมีกำลังมากให้เรารีบละรีบทิ้งให้ไว เหมือนไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าเราต้องรีบดับ นะ ดังนั้นการเจริญอานาปานสติ จึงเป็นการทำลาย ภวตัณหา มันกำลังจะโน้มไปคิด ไปรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยเราเอากลับมานะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่การโน้มไปแต่ถ้าไม่ทัน มันไปรับรู้แล้ว รู้เมื่อใดก็ทิ้ง หรือไม่ทันอีกเราเพลินกับอารมณ์นั้นไปยาวแล้ว ก็ทิ้งเมื่อรู้ตัว นะ ดังนั้นการที่เราเผลอเราเพลินไปเนี่ย <coughs> ความเพลินของเราเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆมันจะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆ นี่เป็นพัฒนาการของ นักปฏิบัติ ถ้าเราเจริญอานาปานสติให้เราใช้เครื่องมือในการวัดตรงนี้ นะว่าความเพลินของเราเนี่ยค่อยๆลดลงลดลงลดลงการผูกติดกับอารมณ์ โกรธน้อยลง นะพยาบาทน้อยลง คิดเบียดเบียนเขาน้อยลง ทุกอย่างนะ จะเป็นการผูกติดกับกุศลอกุศลก็ตาม ก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แต่อันดับแรกให้จัดการผู้เจ้าให้จัดการกับอกุศลก่อน แล้วอยู่ กับกุศล นะ ความคิดที่เป็นอกุศลรีบละรีบทิ้ง ถ้ายังทิ้งความคิดได้ไม่หมดก็ให้ดึงกลับมาคิดเรื่องกุศล ไม่เป็นไร นะดีระดับหนึ่ง แต่ดีที่สุดคือไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใด นั่นดีที่สุด นะ เพื่อไม่ให้มีภพไม่มีการเกิดเลย แต่พอเราทิ้งความคิดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะรู้สึก ฝืนนะอ่าฝืนฝืนนั่นคือเรากำลังฝืน กิเลสตัวใหญ่เลย นะสังโยชน์เบื้องสูงคือฝืนความอยากในการ ไปสู่ภพคือภวตัณหา ตัวเนี้ยนะถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเรา เราจะรู้ว่าอ๋อทำไม มันถึงอึดอัดเวลาอยู่กับลมหายใจมันถึงอยากไปคิดอ๋อ นะเนี่ยเราจะเข้าใจ ก็ทำตามกำลัง นะ ถ้าฝืนสักพักหนึ่งแล้วไม่ไหวก็ดึงมาคิดเรื่องกุศลก่อน อ่าดึงมาคิดเรื่องกุศล นี่กุศลที่เรา ควรคิดเนี่ย ผู้เจ้าก็มีเรื่องให้ เราเลือกเช่น ให้เรา คิดในเรื่องของปฏิจจสมุปปาโท นะ ให้พิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะ เราประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อายตนะเราเป็นยังไงมีกี่ช่องทางมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ พิจารณาโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาโทว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเช่นเพราะผัสสะมีนะเวทนาจึงมี เราไม่พอใจตรงนี้เพราะอะไรอ๋อเพราะตาไปเห็นรูปที่ไม่น่าพอใจ อ๋อเพราะหูไปฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ อ่า อ๋อนี่เกิดจาก ผัสสะ ผัสสะมีเวทนาเลยมีอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะ นี่ นี่คือหลักในการพิจารณาใคร่ครวญ นะการใคร่ครวญอย่างนี้เป็น ส่วนประกอบแห่งวิชา วิชาจะเกิดขึ้น นะ และเราก็จะเริ่มคุ้นเคยกับการคิดที่เป็นกุศลเรื่อยๆ นะตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มันก็จะสั่งสม เป็นกุศลมูลต่อไปนะ ซึ่งจะทำให้กุศลธรรมเกิดต่อเนื่อง <coughs> และถ้าเราสามารถทำได้ก็คือแค่อยู่กับลมหายใจเข้าออก นะไม่คิดเรื่องอะไร ถ้ากำลังมีพอยังไม่รู้สึกอึดอัดอะไรก็อยู่กับลมไปหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ นะ ถ้าจะคิดไปคิดเรื่องกุศล นะเอากุศลเกิดขึ้นรีบละ เพราะการที่เราเพียรละอกุศลเพียงอย่างเดียวเนี่ยจนกระทั่งอกุศลไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส นะ พระองค์ก็ยืนยันว่าบุคคลเนี่ยจะปรินิพพานในอัตภาพนี้นั่นเอง ดังนั้นการจัดการกับอกุศลอย่างเดียวในใจของเราเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการปรินิพพานแล้ว นะ แล้วเราก็หาเครื่องอยู่ นะตัวลมหายใจเนี่ยเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างดีไม่งั้นบางทีเราคิดเยอะแล้วเราอยากจะหยุดความคิดเนี่ย คนถ้าไม่รู้ มรรควิธีของพระศาสดาเนี่ย บางทีจะรำคาญตัวเองว่าทำไมมันคิดไม่หยุดสักที แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่มีเสาเขื่อนเสาหลัก ใช่ไหม เขาไม่มี องค์ความรู้ว่าอ๋อผู้เจ้าสอนให้สำรวมอินทรีย์นะ พอเราสำรวมอินทรีย์อยู่กับลมหายใจหรือตั้งจิตอยู่กับกายปุ๊บเนี่ยความคิดมันดับไปเลย เห็นไหม ความคิดมันดับไปเดี๋ยวนั้นเพราะว่า จิตมโนวิญญาณเนี่ยมันตั้งได้ทีละธาตุถ้าเราเอามันมาตั้งในกายปุ๊บเนี่ยณวินาทีนั้นเนี่ยมันจะไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์อื่น ให้เราสังเกตดีๆ นี่เป็นสัจจะความจริงที่พุทธเจ้าพยายามจะอธิบายให้พวกเราได้ทราบว่าเนี่ย ตัวเราของเราเนี่ย ระบบตัวเราของเราเนี่ยมันทำงานกันอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะอืม นี่คือการมาทำความเข้าใจเรื่องของตัวเองแท้ๆเลย และเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอย่างมาก และสิ่งเนี้ย มันจะติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาตินะ มันเป็นองค์ความรู้อันเป็นอริยะเป็นอริยทรัพย์ ที่เมื่อสัตตานังสั่งสมแล้วเนี่ยนะมันก็จะผูกติดไป นะ มันเป็นองค์ความรู้ที่จะนำพาเราออกจากระบบของการเกิดแก่เจ็บตายได้ พุทธเจ้าจึงบอกว่านี่คือความรู้อันประเสริฐ ความรู้อื่นเนี่ย มัน มันไม่ได้ช่วยให้เราพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายนะ ก็พยายามนะเจริญอานาปานสติกันให้มากทำให้มากเจริญให้มากนะ เพื่อให้เรามี ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะเพราะเมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยทางโลกเราจะเจริญ ด้วยควบคู่กันไปอย่างแน่นอนนะ เพราะเราเท่ากับเรากำลังได้สร้างเหตุสมปรารถนาโดยอัตโนมัติเลยคือศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้พวกเราปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จในสิ่งนั้น นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์รวมทั้งผู้ที่ได้ ทัศนานุตริยะและสวนานุตริยะอยู่ในช่องทางพุทธวจนะเรียวในทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงผู้ที่ได้ปาริจาริยานุตริยะคือการบำรุงที่ประเสริฐมาที่บัญชีของวัดนาป่าพง หรือได้เดินทางมาทำบุญที่วัดนาป่าพงโดยตรงเพื่อไม่ให้ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุไม่ให้ขาดการฟังพระสัทธรรม อันเป็นเหตุไม่เสื่อมของอุบาสก รวมทั้งผู้ที่ได้มาประพฤติธรรมร่วมกันธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ ได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงบัญญัติไว้ทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ